สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหายุทธ์หลินตงของเรา และวันนี้จะเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบหก ฮะ ว่ายังไงนะ ชายคนนั้นก็คือจินมู่อย่างนั้นเหรอ กลายเป็นว่าพวกเรามาถึงก็เจอกับเขาเลยงั้นเหรอ แล้วพวกเราจะเอายังไงต่อกันดีล่ะ องค์ชายอย่าเพิ่งกังวลไปยังไงซะพวกคนของแคว้นเฉินกวงก็ไม่มีใครรอดกลับมา เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางรู้ตัวตนของพวกเราเป็นแน่ แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่านั่นคือจินมู่ ข้าได้รับสมบัติวิญญาณและเคล็ดวิชาของเขามาน่ะ เป็นธรรมดาที่ข้าจะรู้สึกถึงกลิ่นอายของเขา เพราะฉะนั้นแล้วข้าเดาไม่ผิดแน่ ฮึสารเลวจินมู่ รอข้าก่อนเถอะ น้องจินมู่ การประมูลในครั้งนี้มันช่างน่าเบื่อยิ่งนัก ไม่มีอะไรให้ข้าได้ตื่นตาตื่นใจเลยสักนิด นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ว่าเจ้ามีของดีติดตัวอยู่ไม่น้อยหรอกหรือ นี่พวกเขาเรียกแทนตัวเองว่าพี่น้องอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจินมู่คนนี้จะไม่ธรรมดาจริงๆด้วย ลำดับต่อไปคนที่จะมาประมูลลำดับที่สองร้อยสามสิบสาม หืม ถึงตาข้าแล้วสินะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาข้าจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันล่ะนะ ฝ่ามืออสูรน้ำแข็งวรยุทธ์ขั้นสำแดงเดชราคาเริ่มต้นที่ สี่พัน เม็ดโอสถนิพพาน ฝ่ามือแหวกว่วงมหาสมุทรเวิ้งว้างวรยุทธ์ขั้นสำแดงเดชเทียบเท่ากับวรยุทธ์ขั้นสำแดงเดชขั้นต้นราคาประมูลเริ่มต้นที่ ห้าพัน เม็ดโอสถนิพพาน โอ้โห เจ้านั่นมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็สุดท้ายเคล็ดวิชาลับร่างสุริยันมหาอัศนี หืม ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย หกพัน เคล็ดวิชายุทธพวกนี้เสี่ยวเตียวหยิบเฉยออกมาแบบส่งๆและเป็นเคล็ดวิชาที่ข้าไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้อยู่ด้วย ไม่คิดเลยว่ามันจะทำกำไรให้ข้าได้มากมายขนาดนี้ รวยแล้วสิเรางานนี้ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน สามารถเพิ่มราคาขึ้นมาได้เรื่อยๆเลย ฝ่ามืออสูรน้ำแข็งพี่ชายคนนี้เป็นคนได้ไป ฝ่ามือแหวกห้วงมหาสมุทรเวิ้งว้าง มีใครเสนอราคามากกว่านี้ไหม ดีถ้าอย่างนั้นข้าขอแสดงความยินดีกับพี่ใหญ่ท่านนี้ที่ประมูลได้สำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าวรยุทธ์นี้จะต้องเป็นของเราปรมาจารย์แน่นอน นำมาให้ข้าตรวจสอบหน่อยสิ ฮ่าฮ่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เชิญหยิบไปตรวจสอบได้เลย ลำแสงที่หลินตงส่งออกไป ส่งผลให้อากาศโดยรอบพันฉีกขาด เมื่อผู้เสนอราคาผู้นั้นหยิบคว้ามันเอาไว้ เขาก็จะรู้สึกได้ถึงพลังอันมหาศาลในทันที โห หมอนี่ไม่ธรรมดา ทางที่ดีอย่าตอแยกับเขาจะดีกว่า นี่โอสถนิพพานของเจ้า ฮ่าฮ่า ขอบคุณพี่ชายที่อุดหนุนนะ ฮึคิดจะเล่นตุกติกกับข้างั้นเหรอ ยังอ่อนหัดอยู่นะ เอาละทุกท่าน เคล็ดวิชาร่างสุริยันมหาอัศนีของข้านั้นแบ่งออกเป็นสามช่วงขั้น คือร่างอัศนีสำริดอัศนีหยก และอัศนีสุริยัน ถ้าหากฝึกบรรลุถึงสามระดับแล้วล่ะก็ พลังกายจะเหนือกว่าจอมยุทธที่มีขุมพลังระดับเดียวกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว หนึ่งหมื่นเม็ดโอสถนิพพานมันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่มันเป็นเคล็ดวิชาที่ดีจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าราคานี่สิ โอสถนิพพานหนึ่งหมื่นเม็ดแพงเอาเรื่องเลยนะนั่น เฮ้อ แพงขนาดนี้ข้าไม่มีปัญญาซื้อหรอก เคล็ดวิชาแบบนี้อย่าได้พลาดด้วยประการทั้งปวงเชียว ฮ่าฮ่าฮ่าเคล็ดวิชาฝึกฝนกายา แม้ราคาจะเริ่มประมูลค่อนข้างสูงไปหน่อย แต่มันก็น่าสนใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นเทพผู้นี้ขอโยนหินถามทางก่อนละกัน โอสถนิพพานหนึ่งหมื่นเม็ด เอาแล้วไง มีคนประมูลจริงๆด้วย แต่ว่าคนที่เปิดราคาก่อนดันเป็นเจ้าจอมชักดาบนั่นคนนี้เนี่ยสิ เฮ้อ มีคนโชคร้ายเพิ่มอีกคนละ แม้ว่ากายาเหล็กกล้าของแขนเทียของข้าจะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าร่างสุริยันอัศนีนี่เท่าไหร่ก็เถอะ แต่มีไว้ฝึกฝนเพิ่มเติมก็ไม่เสียหายอะไร ข้าให้ราคาที่โอสถนิพพานสองหมื่นเม็ด อะไรกัน แม้แต่ผู้นำของแคว้นเทียก็ยังเอากับเขาด้วยแล้วเนี่ย งานนี้ไม่ว่าจะขายให้ใครก็ย่อมสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับอีกฝ่ายเป็นแน่ เจ้าเปียกนั่นโชคร้ายชะมัดเลย เฮ้อ แล้วทีนี้เจ้าจะขายให้ใครงั้นหรือ ฮึฮึยังจะถามอีกเหรอ ก็ต้องขายให้ผู้ที่ให้ราคาสูงกว่าอยู่แล้วป่ะ ไม่น่าถามเลย ลินตงนี่เจ้าคิดจะยั่วโมโหเจ้านั่นจริงๆเหรอ ฮ่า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 ให้ซาเหมือนว่าเจ้าเปียกนั่นจะไม่ได้เกรงกลัวอะไรเจ้าเลยนั่นน่ะฮึกล้ามายั่วโมโหข้าผู้นี้อย่างนั้นเหรอ เจ้าเปียก เจ้าพลาดโอกาสในการทำเงินไปซะแล้ว เจ้ารู้ตัวไหม ข้าจะให้โอสถนิพพานหนึ่งหมื่นเม็ดแก่เจ้า แล้วส่งเคล็ดวิชาฝึกกายานั่นมาซะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีใครอยากได้เคล็ดวิชานี้ของข้าแล้วสินะ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าคงไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ให้เสียเวลาแล้วล่ะ แก ช้าก่อน น้องจินมู่หรือว่าเจ้าสนใจเคล็ดวิชานั้นด้วยงั้นเหรอ ข้าไม่ได้สนใจเคล็ดวิชาอะไรนั่นหรอก แต่ข้าสนใจในตัวเจ้าเปียกนั่นต่างหาก เจ้าหนู เจ้าสามารถมาถึงที่นี่ได้ แสดงว่าคนที่ข้าส่งไปจัดการกับเจ้าคงจะถูกเจ้าสังหารหมดแล้วสินะ เจ้าคิดว่าข้าจะจำเจ้าไม่ได้งั้นเหรอ เก่งมากกล้ามากนะที่มาที่นี่ อะไรกัน โดนจับได้แล้วเหรอเนี่ย ลินตงระวังตัวด้วย ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เจ้าคงจะคิดว่าข้าจำเจ้าไม่ได้สินะ ช่างกล้ามากนัก หลินตงแบบนี้พวกเราแย่แน่ แม้ว่าเจ้าจะสามารถลบร่องรอยตาประทับวิญญาณของข้าในคชสารหยกขาวชิ้นนั้น แต่เจ้าไม่มีทางลบเลือนความผันผวนในนั้นอย่างสมบูรณ์แบบได้หรอก มีเรื่องน่าสนใจเข้าให้แล้ว เจ้าเปียกนั่นดูเหมือนจะกล้าหาญไม่เบาเลยทีเดียว แต่ก็นะ จอมยุทธขอบเขตสำแดงเดชขั้นสูง แค่ตบเพียงครั้งเดียวก็น่าจะตายแล้วละมั้ง พวกขยะที่ชอบข่มเหงรังแกแต่ผู้อื่น พวกมันสมควรตายแล้วนี่ เก็บไว้ก็มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเท่านั้น น้อยต่อให้พวกมันจะทำตัวแย่ขนาดไหน เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์จะสังหารพวกนั้นตามใจชอบ ข้าจะให้เจ้าลงมือจบชีวิตตัวเองซะ ไม่อย่างนั้นหากให้ข้าลงมือแล้วก็เจ้าจะต้องทุกข์ทรมานเสียยิ่งกว่าตาย เฮ้อหมู่จินข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้าเอาความมั่นใจพวกนั้นมาจากไหนกัน ถึงได้พูดจาเสียใหญ่โตปานนั้น เพราะว่าความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่ระดับครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานน่ะหรอ ข้าจะถือว่าข้าให้โอกาสนั้นแก่เจ้าแล้วนะ แต่เจ้ากลับเมินเฉยโอกาสนั้นเอง ชิบหายละ รีบหนีกันเถอะพวกเรา ไอ้หนู เจ้าจงจำใส่กะโหลกเจ้าไว้ซะ เกิดชาติหน้าชั้นใด อย่าได้หาเรื่องใครสีสัวแบบนี้ เป็นการโจมตีที่ทรงพลังอะไรปานนี้ หลินตงตามหลังอยู่ตั้งสองระดับ แล้วแบบนี้จะรับมือหมอนั่นได้ยังไง เอ๊ะ ตายแล้วงั้นเหรอ หมอนั่นยังไม่ตายเฉยเลย ข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ด้วยพลังครึ่งก้าวสู่ระดับนิพพานเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติที่จะสามารถพูดตาใหญ่โตต่อหน้าข้าผู้นี้ได้หรอก พวกคนจากแขนเฉินกวงอย่างพวกเจ้าในสายตาข้าแล้วช่างไร้น้ำยาสิ้นดี หากข้าไม่สบอารมณ์แล้วแล้วก็ข้าจะฆ่าพวกเจ้าเสียวันนี้เลย สังหารคนของแคว้นเฉินกวงไปไม่น้อย ก็ดูจะมีความสามารถอยู่หรอก แต่ว่าไม่เคยมีใครที่กล้าพูดต่อหน้าข้าเช่นนี้เลย ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าก็คงต้องเอาชีวิตน้อยๆของเจ้าแล้วละ ไม่อย่างนั้นต่อไปข้าคงไม่มีหน้าอยู่ที่เมืองหยางเฉินแห่งนี้อีกเป็นแน่ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าว่ามีความสามารถหรือเปล่าล่ะนะ เจ้าจะต้องเสียใจกับการกระทำของเจ้าเอง หากจะสำนึกตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะนะ ร้อนชะมัดนี่มันพลังเพลิงอะไรกันเนี่ย ฮ่าฮ่าเตรียมตัวโดนเผาจนเกรียมได้เลย ฮ่าฮ่าข้าก็แค่ล้อเล่นหรอกนา เงากระดูกจระเข้สวรรค์ อะไรกันนี่ เจ้าเด็กเวรนี่สามารถต้านการโจมตีของข้าได้จริงๆแล้วเนี่ย พองเพลิงศักดิ์สิทธิ์ แยกบังพด เทพคชสารทาโถมนภา แกกล้าดียังไงถึงได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาจากแขนเฉินกวงของพวกเรา แกสมควรตาย บ้าชะมัดไอเด็กเวรนี่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยเนี่ยนะ มิหนำซ้ำยังใช้เคล็ดวิชาจากแขนเฉินกวงของพวกเรารับมือกับข้าอีก แต่สุดยอดเคล็ดวิชาจากแขนเฉินกวงของข้าเจ้ากลับแสดงมันออกมาได้อย่างน่าสมเพชนี่มันน่าขายหน้าชะมัด ในเมื่อแกชอบเคล็ดวิชานี้มากแล้วก็เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นเป็นบุญตาเองว่าของจริงมันเป็นยังไง เทพคชสารท่าโถมนภา แต่ว่าจินมู่สำเร็จเคล็ดวิชานั้นทุกกระบวนขั้นแล้วหลินตงสำเร็จแค่เคล็ดวิชาขั้นต้นเท่านั้น แบบนี้แย่แน่ เจ้าเปียกนั่นคงจะจบแล้วละพร่ำอะไรนักหนาในสายตาของข้าต่อให้เจ้าใช้เคล็ดวิชานั้นออกมา มันก็ไม่ขนามือข้าอยู่ดีนั่นแหละ ความผันผวนนี่มันอะไรกัน เจ้านี่ใช้เคล็ดวิชาแบบไหนกันเนี่ย ความปั่นป่วนนั่น เกรงว่าแม้แต่เคล็ดวิชาระดับสำแดงเดชขั้นกลางก็ไม่อาจเทียบได้ หรือว่าเจ้านั่นจะมีเคล็ดวิชาระดับสูงอยู่ในมือกันนะ เคล็ดวิชายุทธระดับสูงอย่างนั้นหรอ นั่นแม้แต่จินมู่ก็ยังไม่มีไว้ครอบครองเลยนะ เจ้าเปียกนั่นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ถึงได้มีเคล็ดวิชาที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ เฮ้อ ยังไงก็เถอะ ความห่างชั้นระหว่างเจ้ากับข้าก็ยังมากโขอยู่ดีนั่นแหละ เจ้าไม่คู่ควรต่อเคล็ดวิชาระดับสูงด้วยซ้ำ หากเจ้ามอบมันให้แก่ข้าบางทีข้าอาจจะใจดีไว้ชีวิตเจ้าก็ได้นะ ดัชนีกักฟ้าจองจำสวรรค์ ห้าดัชนีเคลื่อนย้ายจักรวาล ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปด ดัชนีกักฟ้าจอมจำสวรรค์ห้าดัชนีเคลื่อนย้ายจักรวาล จินมู่ มหาวายร้ายแห่งแคว้นเฉินกวงอย่างแก มันก็แค่นั้นละ ทำลายมันซะ เคล็ดวิชาของเจ้าเด็กนั่นทรงพลังมากโคชสารยักษ์ของจินมู่ เริ่มปรากฏรอยร้าวแล้ว คิดจะเอาชนะข้างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เอ๊ะโคชสารนั่น พอมีพลังต้านทานดัชนีนั้นได้ด้วย ฟึบ ยาอืม ใครเป็นฝ่ายเพียงพล้ำอะไรกัน กลายเป็นว่าท่านจินมู่เป็นฝ่ายเพียงพล้ำอย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้าเด็กนั่น แมวขย่ำเสือสินะ คาดไม่ถึงจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยเจ้าหนูมิน่าล่ะ เจ้าถึงได้กล้ายั่วโมโหจินมู่ ที่แท้เจ้าก็มีเคล็ดวิชาซ่อนเอาไว้อยู่นี่เอง ดูเหมือนว่าเคล็ดวิชากายาของเจ้าแข็งแกร่งไม่เบาเลยทีเดียว ดีไม่ดีอาจจะแข็งแกร่งกว่าเคล็ดวิชาของข้าเสียอีก หลินตงแข็งแกร่งเกินไปแล้ว สามารถทำให้จอมยุทธขึ้นก้าวสู่ขอบเขตนิพพานมีสภาพเช่นนี้ได้ เอ๊ะ ฟุบ ไอเด็กเวรนี่กล้าเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเจ้าต้องการจะเอาชีวิตข้าแล้วทำไมข้าจะไม่กล้าเอาชีวิตเจ้าล่ะจินมู่เจ้าอยู่ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานการโจมตีแค่นี้เจ้ารับไม่ไหวงั้นหรือ เอออาการบาดเจ็บภายในสาหัสเกินไป คิดจะหนีงั้นเหรอ ตายซะ เพลง ชุบ เฮ้อคิดจะฆ่าข้างั้นเหรอฝันไปเถอะตัวข้ามีเกาะอัคคีอยู่แม้แต่การโจมตีของจอมยุทธขอบเขตครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานยังไม่อาจฆ่าข้าได้นับประสาอะไรกับเจ้า ฮึ อ่า อืม เออ ข้าขอดูหน่อยสิว่าเจ้าจะอยู่ได้นานแค่ไหนรีบปกป้องพี่ใหญ่เร็วเข้า บัดซบพวกแกเป็นใครกล้าดียังไงมาขวางทางพวกเรา คิดจะแทรกแซงก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยครับ ม่านพลังนี่ทรงพลังจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าแข็งเฉินกวงตอนนี้แม้แต่จอมยุทธขอบเขตสำแดงเดชขั้นสูง หรือครึ่งก้าวสู่ระดับนิพพานก็ไม่อาจเข้าไปได้แล้ว บ้าชะมัด ไฮซาพวกเราเป็นพันธมิตรกันไม่ใช่หรือไงหากไม่มีแค้นเฉินกวงของพวกข้าคอยช่วยเหลือแล้วก็แผนการชิงกุญแจโบราณของเจ้าก็คงยากที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วสหายน้อยผู้นี้แม้ว่าเจ้าจะมีเรื่องคับข้องใจกับจินมู่มาก่อนแต่ว่าข้าคิดว่าควรพอแค่นี้เถอะปล่อยวางลงก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ในเมืองหยางเฉินแห่งนี้แคว้นเฉินกวงก็นับว่ามีพันธมิตรอยู่ไม่น้อย หากเจ้าทำเกินกว่าเหตุมากเกินไปแล้วก็พวกเจ้าเพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก หากล้ำเส้นมากเกินไปข้าเกรงว่าจะไม่เป็นผลดีต่อพวกเจ้าเท่าใดนักการดึงดูดให้หลายแค้นมุ่งโจมตีที่พวกเจ้าในคราเดียวต่อให้มีพลังมากพอที่จะเขย่าฟ้าถล่มปฐพีก็ยากที่จะเอาชีวิตรอดดูเหมือนว่าหากข้าต้องการจะสังหารเขาคงยากที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องปัญหาที่จะตามมาหากไม่ใช่เพราะว่าหุ่นเชิดโลหิตของข้ายังไม่ชำระล้างแล้วก็ข้าก็คงไม่หวั่นเกรงในเมื่อท่านอุตส่าห์ออกหน้าเช่นนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้านั่นสักครั้งก็แล้วกันแต่ถ้าหากเจ้านั่นกล้าข่มเหงรังแกผู้อื่นอีกแล้วก็ข้าไม่ปล่อยไว้แน่ เวรเอ้ยไอเด็กเวรนี่ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ